สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทางแฟนเพจเราก็ YouTube ของ วอลเลย์บอล นะครับวันนี้เราเจอกันนะครับในช่วงเย็นนะครับของวันจันทร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้เอาคอนเทนต์เบาๆไปรับชมแล้วก็ไปรับเสพกันบ้างนะครับช่วงนี้เนี่ยนะครับอากาศก็เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็มีฝนมีฟ้าตกมาเนี่ยใครที่ต้องไปไหนมาไหนเนี่ยก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับโอกาสที่จะป่วยโอกาสที่จะไม่สบายเนี่ยก็ เกิดขึ้นได้ง่ายมากเลยเช่นผมที่วันนี้ก็เสียงก็เปลี่ยนไปนะครับวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของน้องๆนักกีฬานะครับที่จบ ปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเนี่ยนะครับเป็นนักกีฬาที่มีดีกรีนะครับเคยเล่นไทยแลนด์ลีกเคยติดทีมชาติชุดเยาวชนนะครับหรือว่าเป็นกลุ่มนักกีฬาที่มีชื่อเสียงแถวหน้าของระดับชั้นม หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาจะไปทำการศึกษาต่อที่ระดับมหาวิทยาลัยที่ไหนบ้างนะครับก็เชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมหลายคนไม่มากก็น้อยก็น่าจะสนใจแล้วก็ติดตามผลงานรวมถึงมหาลัยที่น้องๆอ่ะจะไปเรียนอยู่นะครับก็คัดมาให้เท่าที่คิดว่าน่าจะเป็นนักกีฬาที่มีดีกรีแล้วก็มีชื่อเสียงนะครับอาจจะมีเยอะกว่านี้แต่ว่าอันนี้คือเท่าที่สอบถามแล้วก็สืบถามมาได้นะครับอาจจะมีบางที่ที่ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับแต่ว่าก็จะเอามานำเสนอให้ประมาณนี้นะครับขาดขาดตกบกพร่องใครหรือว่าคุณผู้ชมรู้ว่าใครที่ ไปเรียนที่ไหนมากกว่าที่ผมเอามาบอกในคลิปนี้เนี่ยคอมเมนต์พิมพ์มาบอกไว้นะครับผมก็แยกย่อยตามโรงเรียนมาให้เลยที่เป็นโรงเรียนชั้นนำในส่วนของวอลเลย์บอลหญิงนะครับไปเริ่มกันที่ โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหกนะครับมหาอำนาจแห่งวงการวอลเลย์บอลหญิงระดับเยาวชนแล้วก็มัธยมนะครับเอ่อผม พูดได้เลยโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหกเนี่ยเขามีการประกาศอย่างเป็นทางการในส่วนของแฟนเพจโรงเรียนเขานะครับว่าน้องๆเนี่ยไปทำการศึกษาต่อกันที่ไหนบ้างนะครับหลักๆแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของธุรกิจบัณฑิตนะครับแล้วก็ม.กรุงเทพซึ่งก็เป็นมหาลัยในเครือของเขาอยู่แล้วนะครับที่ไปต่อที่ทางธุรกิจบัณฑิตเนี่ยอันนี้ขึ้นรูปให้เลยนะครับก็จะมีในส่วนของน้องน้ำฝนทิพย์สุดาบัวหลายนะครับน้องจูภัทรวดีคำนวณนะฮะแล้วก็อีกคนนึงก็จะเป็นน้องน้ำตาลนะครับรัชดาชะอ้อนโฉมเนี่ยดูภาพจากซ้ายไปขวาเนี่ยไล่ใหม่นะครับภัทรวดีคำนวณทิพย์สุดาบัวหลายอยู่ตรงกลางแล้วก็รัชดาชะอ้อนโฉมเนี่ยอยู่ทางขวานะครับอันนี้ก็ไปศึกษาต่อในคณะรัฐประศาสนศาสตร์ทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็เป็นห้องเรียนกีฬาที่ที่ทางมอธุรกิจเนี่ยเขาเปิดเอาไว้รองรับนักกีฬาจากนครนนท์แล้วก็จากโรงเรียนอื่นๆนะครับสำหรับคณะนี้นะครับขณะที่อีกสองคนนะครับของทางธุรกิจบัณฑิตของทางนครนนท์นะครับที่เป็นนักวอลเลย์บอลหญิงก็ไปต่อที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับก็ไล่กันเลยครับน้องแตงโมสิริกันดาใจดีนะครับก็ไปศึกษาต่อที่คณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศมุ่งเน้นธุรกิจจีนก็ทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับอีกคนหนึ่งก็จะเป็นน้องออมทรัพย์นะครับมือเซตเบญญาพรเพิ่มพูนโชคคณานะครับก็ไปศึกษาต่อที่คณะบริหารธุรกิจสาขาการเงินที่ม.กรุงเทพนะครับก็แยกย่อยกันออกไปนะครับสำหรับ น้องๆจากนครนนท์ซึ่งทั้งห้าคนนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นดีกรีที่กวาดแชมป์มาแล้วทั่วประเทศนะครับใครๆก็พร้อมอ้าแขนรอรับอยู่แล้วนะฮะ โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองนะครับคัดมาให้สี่คนนะครับก็แต่ละคนนี่ก็โอเคมีดีกรีแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของโรงเรียนกีฬาอ่างทองในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับเริ่มกันที่น้องปุยกัลยาณีกิ่งเกตนะครับกัปตันทีมนะครับร่างเล็กนะครับในตำแหน่งหัวเสาก็ พาตัวเองไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับแต่เนี่ยไล่ตั้งแต่หมดนครนนท์มาผมจะไม่รู้แล้วว่าคณะอะไรเพราะเขายังไม่ได้มีการประกาศออกมานะครับก็รู้แค่ชื่อมหาวิทยาลัยนะครับ น้องปุยกัลยาณีไปอยู่มเกษตรนะครับเช่นเดียวกันกับน้องแพ็คจิราภาน้องแพทนะครับจิราภากล้วยน้ำอันนี้ก็เป็นมือเซตของทางโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองนะครับแล้วก็ในส่วนของน้องเชียร์พุทธิมนงามนวลนะครับน้องเชียร์พุทธิมนงามนวลก็ไปอยู่ที่มเกษตรศาสตร์เหมือนกันนะครับก็เป็นสามนักกีฬาจากอ่างทองที่เข้ารั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์น้องเชียร์นี่ก็เป็นตำแหน่งบอลเร็วนะครับส่วนอีกคนหนึ่งนะครับน้องเบียร์ศศิการกันอยู่เนี่ยอันนี้ทราบมาว่าน้องจะไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูปลายทางอีกทีหนึ่งว่าว่าจะเป็นทางการเมื่อไหร่นะครับก็เป็นนักกีฬาจากอ่างทองที่ไปเล่นให้กับธุรกิจบัณฑิตนะครับ ต่อกันที่โรงเรียนสุรนารีวิทยาจังหวัดนครราชสีมานะครับ ในนี้ก็มีนักกีฬาที่มีชื่อเสียงดีกรีระดับทีมชาติอยู่เต็มโรงเรียนเหมือนกันนะครับก็คัดมาให้สี่คนนะครับซึ่งก็เป็นคนที่คุณคงจะให้ความสนใจแหละนะครับน้องออมทรัพย์วชิยาพลธรรมครับก็จะไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับก็เป็นมหาวิทยาลัยเดียวกันกับที่เธอสังกัดอยู่ในไทยลีกก็คือนครปฐม เอส เอส อาร์ ยู ในฤดูกาลล่าสุดนะครับแต่ในเรื่องของสโมสรเนี่ยก็ไม่ไม่แน่ใจว่าน้องจะเล่นที่นี่ต่อหรือเปล่าแต่ว่ามหาลัยเนี่ยน่าจะไปศึกษาที่นี่นะครับเช่นเดียวกันกับทางน้องบีมกาญจนาศรีใสแก้วนะครับก็จะแพ็คไปกับน้องออมทรัพย์เนี่ยไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับขณะที่อีกสองคนนะครับเริ่มที่น้องทอฝันนุชนาถหอมพิทักษ์นะครับน้องทอฝันนุชนาถหอมพิทักษ์เนี่ยก็จะไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนะครับหรือว่า อาร์ แบค นะครับเท่าที่ สอบถามเราก็สืบถามมาได้นะครับ ส่วนตัวรับอิสระนะครับน้องเหมียวกัญญพัฒน์คุณมาศนะครับน้องเหมียวก็จะเป็นคนเดียวของในบรรดาทั้งหมดสี่คนนี้นะครับที่อยู่ในพื้นที่โคราชต่อนะครับก็จะ ไปศึกษาต่อที่วิทยาลัยนครราชสีมานะครับซึ่งทางวิทยาลัยนครราชสีมาเองเนี่ยก็มีความมุ่งเน้นมีความที่จะต้องการยกระดับทางด้านของกีฬาวอลเลย์บอลหญิงที่จะเข้าแข่งขันในระดับมหาวิทยาลัยนะครับต้องการสร้างความสำเร็จในในส่วนนี้เหมือนกันก็เลยได้น้องเหมียวไปนะครับ ที่เหลือนะครับเดี๋ยวไปดูครับไล่ๆลงมาครับเทศบาลสามวัดชัยนาวานะครับน้องอิงนิชากรวันศุกร์นะครับเทศบาลสามวัดชัยนาวานี่ก็สุพรรณบุรีนะครับน้องอิงนี่ก็เป็นตัวระดับผ่านการเล่นทีมชาติชุดใหญ่มาแล้วรายการหนึ่งนะครับในซีวีลีกเมื่อปีแล้วแล้วก็ มีชื่อติดทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปี ในการประกาศ สิบแปด คนในปีนี้นะครับที่จะไปเล่นชิงแชมป์โลกที่อินโดนีเซียน้องอิงจะไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับแล้วก็ผ่านการติดทีมชาติไทยไปเล่นในรายการไทยโคเรียซูเปอร์แมตช์เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ วังจันทร์วิทยาครับน้องนิดนะครับกรกนกชาบำเหน็จนะครับมือเซตอันนี้ก็ทาง เราเคยทำคลิปมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าน้องจะจบจากวังจันทร์แล้วก็มาศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับพร้อมกับเล่นให้กับสโมสรแฮนแฮนด์รีสอร์ทราชมงคลธัญบุรี วี ซี ในส่วนของลีกอาชีพในฤดูกาลหน้านะครับเช่นเดียวกันกับน้องไอติมจิราพรเกษียณนะครับก็น้องจะมาศึกษาต่อที่มทรธัญบุรีนะครับควบคู่ไปกับการเล่นระดับอาชีพให้กับแฮนด์แฮนด์รีสอร์ทราชมงคลธัญบุรี วี ซี เช่นเดียวกันหลังจากที่ในปีที่ผ่านมาเนี่ยน้องก็ศึกษาอยู่ที่ชั้นม หก โรงเรียนวังจันทร์วิทยาแล้วก็มีโอกาสได้มาเล่นลีกอาชีพที่นี่ไปแล้วนะครับ ที่เหลือครับเทศบาลสองวัดสว่างคงคานะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จังหวัด กาฬสินธุ์ก็ จะมีส่งออกสองคนเท่าที่ทราบตอนนี้นะแต่เขามีนักกีฬาเยอะกว่านี้แต่ตอนนี้เท่าที่ผมทราบที่ชัวร์ๆแล้วก็จะมีน้องไอซ์ณัฐวรรณ ผาดไทยสงฆ์นะครับอันนี้ก็ดีกรีทีมชาติไทยนะครับที่ไปเล่นที่ไทยโคเรียซูเปอร์แมตช์แล้วก็ในทีมชาติระดับเยาวชนดูอยู่ทั้ง ยู สิบเก้า แล้วก็ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับน้องไอซ์ณัฐวรรณก็จะมาเล่น จะมาศึกษาต่อที่มทรธัญบุรีนะครับแล้วก็ เรียน ปีหนึ่งที่นี่รวมไปถึงเล่นอาชีพให้กับทางไฮแฮนด์รือสอด้วยนะครับอีกคนนึงก็คือน้องพันช์เยาวภาปัญญาบุตรนะครับน้องพันช์ก็เล่นอาชีพให้กับขอนแก่นสตาร์อยู่ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแล้วก็เพิ่งจะลงเล่นในรายการ Select ประชาชนขอที่ผ่านมาไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะแล้วก็น้องพันช์จะไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ น้องแนนทิตยาชุมชน น้องแนนทิตยาแก้วนอกจากโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อจะมาศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับพร้อมกับเล่นในระดับ อาชีพนะครับเล่นในระดับอาชีพให้กับแฮนด์แฮนด์รือสอราชมงคลธัญบุรีเช่นเดียวกันกับทางน้องไอซ์ณัฐวรรณ ผาดไทยสงฆ์นั่นแหละนะครับ อีกหนึ่งโรงเรียนครับโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเองเสียงสามัคคีจากจังหวัดสงขลานะครับก็ เท่าที่ทราบมานะครับน้องสามคนนะครับก็จะเข้ามาอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับไล่กันเลยตั้งแต่ ในส่วนของน้อง เอ่อจิรัชชา นาวประจุนนะครับ แล้วก็น้องชนาการศรีรามนะครับชนาการนี่ ชื่อเล่นชื่อ กุ๊กเนาะใช่ไหมฮะกุ๊กชนาการนะครับแล้วก็จิรัชชาเนี่ยชื่อเล่นชื่อตองใช่ไหมครับอืมนะฮะ อ่าตองก็จะไปเรียนต่อที่ ในส่วนของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับอีกคนนึงนะครับก็คือน้องจิรวดีสายแสนนะครับน้องจิรวดีสายแสนก็จะไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับน้องจิรวดีนี่ก็มีชื่อว่าน้องหมวยนะครับตำแหน่งหัวเสาส่วนน้องกุ๊กเป็นบอลเร็วน้องตองเป็นตัวรับอิสระนะครับก็ประมาณนี้นะครับเท่าเท่าที่พอจะทราบมานะครับก็เป็นช่วงขวบปีที่น้องๆแต่ละคนเนี่ยต้องเปลี่ยนยูนิฟอร์มและจากในส่วนของการเป็นนักเรียนนะครับลงเล่นในระดับนักเรียนมายาวนานถึงหกปีในระดับมัธยมนะครับก็จะเข้าสู่รั้วมหาลัยนะก็จะเป็นการแข่งขันที่มันค่อนข้างที่จะเข้มข้นขึ้นแล้วก็ ค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับสูงขึ้นนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยแล้วกันนะครับที่ได้สถาบันในการที่จะไปศึกษาต่อแล้วแล้วบางคนก็ได้ทั้งสถาบันแล้วก็ทีมลีกอาชีพเล่นควบคู่กันไปด้วยนะครับก็แสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีใครทราบมากกว่านี้ว่าน้องคนไหนไปไปศึกษาต่อที่ไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งมาบอกได้นะครับก็คือมันมันไม่สามารถหาได้หมดอยู่แล้วแล้วมันเป็นข้อมูลที่ต้องไปสอบถามน้องๆเรียงคนนะครับมันก็จะค่อนข้างยากนิดนึงบางคนก็ไม่ไม่รู้จักนะครับวันนี้ก็เอาไปประมาณนี้ก่อนนี่ก็คือตัวเมนตัวตัวที่คุณผู้ชมน่าจะรู้จักแหละเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมติดตามวอลเลย์บอลในระดับนักเรียนในระดับเยาวชนมาก็น่าจะคุ้นๆผ่านหน้าผ่านตากันมาบ้างบางคนก็มีดีกรีทีมชาติเล่นไทยแลนด์ลีกแล้วก็เป็นระดับ เขาเรียกว่าระดับหัวกะทิในรุ่นของตัวเองนะครับประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับฝาก subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะใกล้จะ ห้าหมื่น แล้วขอบคุณทุกคนจริงๆครับสวัสดีครับ